สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเมนูเห็ดมาฝาก อร่อยแบบไม่ต้องใช้เนื้อสัตว์ เนื้อเห็ดก็หวานหอมอร่อยมาก ส่วนผสมมีไม่มากค่ะ วิธีทำก็ง่ายง่าย งั้นก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นางเอกก็นี่เลยค่ะ เห็ดออรินจิ ให้ใช้ดอกที่มีขนาดใหญ่หน่อยค่ะ พอดีที่บ้านมีขนาดเท่านี้ก็พอใช้ได้อยู่นะคะ หั่นก้านเห็ดค่ะ ให้เป็นแว่นๆ ให้หนาประมาณสักสองเซน แล้วก็บั้งค่ะ ให้เป็นตารางเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็เพื่อให้ซึมเครื่องปรุงได้ดี เป็นตารางแบบนี้ค่ะ ตรงดอกเห็ดก็ทำเหมือนกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง วันนี้ก็จะใช้เห็ดอยู่ที่ห้าดอกค่ะ ใช้ต้นหอมด้วยค่ะ ซอยพักไว้ก่อนนะคะ สับกระเทียมไว้ด้วยค่ะ เราก็จะใช้อยู่ที่ห้ากลีบ ส่วนผสมก็จะมีแค่สามอย่างเอง แค่นี้เราก็ผัดกันได้แล้วค่ะ ใช้น้ำมันพืชค่ะ สำหรับคนทานมังสวิรัติ ส่วนคนทานปกติเพิ่มเนยลงไปค่ะ เพื่อความหอม เอาเห็ดที่เราหั่นไว้ลงไปจี่บนกระทะค่ะ ให้เอาด้านที่เป็นตารางนาบกับกระทะนะคะ เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง เพื่อให้น้ำในเห็ดแห้งลง อันนี้กระทะยังไม่ค่อยร้อนค่ะ พอดีเอาลงไปก่อน เนี่ยค่ะ น้ำในเห็ดก็จะออกมา เห็ดที่นาบกับกระทะก็จะยังไม่เหลือง พอน้ำแห้งลงแล้วก็ถึงจะเริ่มเหลืองค่ะ ไม่งั้นก็ให้เราคอยพลิกดูก็ได้ พอเห็ดเหลืองตามที่เราชอบแล้ว เราก็พลิกกลับ เห็ดพอโดนความร้อนแล้วก็จะหดเล็กลงบางลง ถ้าเราอยากได้ชิ้นหนาก็ให้เราหั่นหนาๆหน่อยค่ะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ พลิกกลับหมดแล้วเราก็รอให้ด้านนี้เหลืองค่ะ ให้เหลืองให้เกรียมตามที่เราชอบเลยนะคะ อันนี้ก็เหลืองแห้งดีแล้วค่ะ สังเกตจากน้ำในกระทะแห้งหมดแล้ว เราก็เขี่ยให้เห็ดไปไว้ข้างกระทะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเพิ่มเนยลงไปอีกค่ะ อีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวรอให้เนยละลายก่อนค่ะ เนยละลายแล้วเราก็เอากระเทียมนี่ค่ะลงผัด ก็ผัดให้สุกประมาณสัก ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระเทียมผัดเนยเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆ หอมสุดๆเลยค่ะ ให้กระเทียมสุกพอใสๆ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ ด้วยซอสเห็ดหอม น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดค่ะ พอให้น้ำตาลละลาย เราก็เอาเห็ดมาผัดรวมคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงให้ทั่ว เราก็จะผัดให้เครื่องปรุงแห้งซึมเข้าไปในเนื้อเห็ด เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มความเผ็ดค่ะ ด้วยพริกไทยป่น อันนี้ตามชอบเลยนะคะ มากน้อย สุดท้ายก็โรยต้นหอมซอยลงไปผัดด้วยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ เครื่องปรุงส่วนผสมก็ไม่เยอะ เอาไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หอมน่าทานมากๆ หน้าตาก็สวยงามชวนทาน ตรงที่เราบั้งไว้ก็จะโชว์ลายออกมาให้เห็น ชัดเจนสวยงามมากค่ะ เราก็จะได้โปรตีนจากพืชแทนเนื้อสัตว์ ได้ทั้งโปรตีน ได้ทั้งไฟเบอร์ อร่อยแล้วก็ย่อยง่าย ดีต่อระบบขับถ่ายค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยค่ะ หรือจะทานกับผักสลัดก็อร่อยมากๆเหมือนกัน ทานแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วน ดีต่อสุขภาพดีด้วยค่ะ ทีนี้ก็มาชิมกัน นี่ค่ะ เห็ดเกรียมเกรียม ฉ่ำเครื่องปรุงดีมาก อืม อร่อยมากๆค่ะ เห็ดหวานมาก เค็มนิดหวานหน่อย อร่อยกลมกล่อม ผัดเห็ดกับเนยกระเทียมเข้ากันเข้ากันค่ะ หอมมากๆ อยากให้ทำทานดูค่ะ อร่อยจริงๆ ต้องขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชม แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ แล้วก็ที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ส่งกำลังใจมาให้ ก็ต้องขอบคุณมากๆ เช่นกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะชอบนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ